เสนอ
เอาละครับกลับมาสู่ฟ้าเมืองไทย Society กันต่อนะครับตอนนี้เรายังคุยกับคุณจิ๊บและคุณกิ๊กนะครับคู่หูที่เรียกว่าเป็นกูรูเกี่ยวกับเรื่องราวของหัวใจความรักนะครับแล้วก็มีเรื่องทักษะของการ ป้องกันตัวทางความคิดด้วย
ครับผม
ครับ
นะครับตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของเทคโนโลยีบ้าง
ครับ
ปัจจุบันเนี้ยมันมีเทคโนโลยีที่มันเป็นภัยมืด
ครับ
นะฮะหลายคนบอกว่ามันจะมี Camfrog
ครับ
Camfrog นี่ถือว่าเป็น
ตอนนี้กำลังดังเป็นโปรแกรมฮะเป็นโปรแกรม
เว็บไซต์เป็นห้องเป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เอาไว้ให้แชทกัน
ฮะ
ครับ
นะครับ
แล้วก็เห็นภาพ
เห็นภาพบางคนบอกมีการเต้นแก้ผ้าโชว์กันเป็นวัยรุ่นอย่างนี้มีความคิดเห็นยังไงฮะ
ครับ มันเป็นโปรแกรมที่มีกล้องเข้ามาแจมด้วยใช่
อ่า
อืม
ไหมฮะกล้องเนี่ยคือให้เห็นหน้าผู้คู่สนทนา
ครับ
แล้วก็โปรแกรมก็คือการแชทถูกไหมฮะ
อืม
ถูกต้อง
จริงๆโลก ทำขึ้นมาเพื่อให้การสื่อสารเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเห็นสีหน้า
อ่า
อืม
การประชุมการอะไร
โปรแกรมนี้มันมีมานานแล้วแล้วก็เยอะแล้วด้วยมันไม่ใช่ Camfrog อย่างเดียว
ครับ
MSN ก็ทำได้
ครับ
อืม
Yahoo Messenger ก็ทำได้
ครับ
อืม
นะฮะและการโชว์แต่ Yahoo แต่ก่อนจะยากหน่อยเพราะว่า Camfrog เนี่ยถ้าเกิดคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราดูได้เลย
อืม
อืม
แต่ว่าของ Messenger เนี่ยเราต้องไปขอเจ้าของก่อนคือเขาเรียกขอวิว
ขออีเมล อ๋อขอวิว
อืม
กดขอวิวถ้าเกิดเขา
เขาดู
accept ปุ๊บเราก็จะดูได้ก็ดูได้ที
อืม
40-50 คนเหมือนกัน
อืม
ก็คนก็เล่นอะไรแบบนี้มาหลายปีแล้ว
อืม
นะฮะจนมาถึงไอ้ Camfrog นี่คือเริ่มดังเพราะว่าใครๆก็เข้าได้มันไม่ยากเหมือนกับ Messenger
อืม ครับ
แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะฮะโปรแกรมอะไรแบบนี้เนี่ย
จะเยอะขึ้นเหรอ
จะมีอีกเป็น10เป็นร้อยโปรแกรมดัง
ไม่แล้ว
ป้องกันไม่ได้หรอพูดง่ายๆ
นั้น คือไอ้การจะไปบล็อกโปรแกรมพวกนี้มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเลย
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยนะฮะเพราะว่าประโยชน์ของมันเนี่ย เยอะมาก
ประโยชน์ก็เยอะ
ประโยชน์เยอะแต่เพียงแต่ว่าคนเรานำมาใช้ในวิธีไม่ถูกต้องนั่นเอง
งั้นเราพูดถึงวิธีที่ไม่ถูกต้องก่อน
แล้วคุณกิ๊กคิดว่ายังไงแบบว่าณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้กิ๊กพูดเนี่ยในอนาคตอาจจะมีโปรแกรมพวกนี้ขึ้นอีกเยอะ คนก็จะทำอย่างนี้กันอีกเยอะ
ถูกต้อง
แล้วมันโอเคไหม
มันโอเคไหมคราวนี้มันถ้าเกิดจะคุยคือมันเรื่องยาวแล้วมันต้องไปแก้ที่คนมันไม่ใช่แก้ที
เออ อืม ที่โปรแกรม่
ตัว
โปรแกรม
เหมือนกับคนเอากล้องวิดีโอมาไปถ่ายภาพโป๊แล้วบอกว่ากล้องวิดีโอห้ามขายแล้วประเทศไทย
อืม
มันไม่ได้
เออ
มันไม่ได้
ใช่
มันไม่ได้มันอยู่ที่คนมันต้องไปแก้ที่คนไม่ใช่แก้ที่ไอ้เครื่องนี้
อืม
อืม
นะฮะทุกวันนี้มันอีกโอ้ผมใช้โปรแกรมตรงนี้ประชุมกับ บางทีก็นักเขียนที่ไปอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรบ้างแล้วก็
อันนี้คือประโยชน์
คือนี่ก็ใช้กันทุกวัน
นี่คือประโยชน์ฮะใช่
นี่ประโยชน์แล้วถ้าเกิดว่าเราจะถามถึงเรื่องราวของ
โทษของมันตอนนี้ก็คือสำหรับผู้หญิงนะฮะคือการถูกล่อลวงจะเป็นเด็กๆเนี่ย
โทษก่อน
อืม
อายุ 14 15 ถึง 17 18
อืม
อืม
ภูมิต้านทานทางความคิดยังน้อย
อืม
อืม
นะฮะก็สมมตินั่งแชทไปผู้ชายก็แบบอุ้ย เซ็กซี่จังเลยไหนเอา
ฮะ
ไหล่ลงมาข้างหนึ่งสิ
อืม
อืม
ก็เริ่มเอาไหล่ลงมาข้างหนึ่งแล้วก็ทำตามพวกนี้ไปเรื่อยๆจนถึงกลายเป็นโชว์หนักๆคือพวกโชว์หนักๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมถือว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่ของสังคมเป็น
อืม ถอดเสื้อผ้าเลยเนี่ยนะฮะ
คือโชว์เลยอันนี้คือคนปกติไม่ทำฮะอย่างเราเนี่ยบอกพี่หนุ่มแก้ผ้าโชว์ซิออกทีวี
อืม
พี่หนุ่มคงไม่กล้า แต่จริงๆแล้วเขาเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งชื่อ exhibitionist คือเป็นพวกที่ชอบโชว์
ชอบโชว์
นะฮะ
Camfrog เนี่ยถ้าเรามาพูดถึงปัญหามันก็คือจุดเริ่มของปัญหาใหญ่
จุดเรื่องของปัญหาใหญ่
อย่างที่มีข่าวออกมากันอย่างนี้ครับว่า
ครับ
มีการถูกล่อลวงผู้หญิงถูกล่อลวงไป
ครับครับ
โดย owner นี่คือเจ้าของห้
เจ้าของห้อง
ครับ
องใน Camfrog นะฮะไปทางนู้นทางนี้ไปมีทำอะไรอย่างนี้เสียหายอะไรเงี้ย
ครับ
ฮะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือยังไง
จริงๆถ้ามองจริงมันก็ง่ายมากนะ
อืม
อืม
คนอยู่ดีนัดไปสถานที่แบบว่า2 ต่อ 2หรือว่าไปเจอกันสถานที่เที่ยวกลางคืนไปหาผู้ชายแปลกหน้าเนี่ยมันก็เรียกว่าสามัญสำนึกอยู่แล้วที่เราควรจะพาพี่
อืม
ใช่
ชายไปด้วยหรือว่าเพื่อนไปหลายๆคน
ฮะ
นะฮะถ้าอยากจะรู้จักอะไรกันเนี่ยจริงๆไม่ใช่ไปกันแค่2คน
อืม อย่างเมื่อกี้นี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ครับ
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 เป็นผู้หญิงที่แบบว่าอาจจะถูกล่อลวงไปได้แ
ครับ
ครับ
ต่เชื่อผมเคยเจอคนคนหนึ่งเนี่ยซึ่งผมเองเคยเข้าไปอยู่ใน Camfrog เนี่ยเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
เจอคนคนหนึ่งเนี่ย เป็นผู้ชายแต่ถูกล่อลวง
ครับ
ครับ
ก็มี
คือล่อลวงไงรู้ไหมคือผู้หญิงเนี่ยคือแบบมาถอดเสื้อผ้าเต้นโชว์ให้ดู
ครับ
เขาก็แบบเหมือนกับผู้ชายนะฮะก็มีการ
อ่าฮะฮะ
พูดคุยกัน
อุ้ย
อ่า
พอแชทคุยกันเสร็จปุ๊บ นัดมาเจอข้างนอก พอจะมีเพศสัมพันธ์ผู้หญิงแบล็กเมย์ครับ
อืม
อืม เนี่ย
โทรศัพท์หาแม่ให้แม่มาที่นี่มาอย่าง
เอา
ครับ
นี้เอาตำรวจมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยขึ้นหนังสือพิมพ์ด้วยแล้วเร็วๆนี้
ตำรวจเอาอะไรมา อ่า
ครับครับ
ที่ผ่านไปเนี่ย
อ่า
คือ
ซึ่งจริงๆก็ดีนะพี่แบบเหมือนในปัจจุบันมีข่าวประเภทนี้เยอะมาก
อืม
โทษของมันก็เยอะมากเพราะฉะนั้นคนที่เล่นอยู่ปัจจุบันควรดูพวกนี้แล้วเป็นบทเรียนว่า
อืม
นอกจากผู้หญิงจะโดนล่อลวงแล้วผู้ชายก็สามารถโดนได้ผู้ชายออกไปคิดว่าไม่เสียอะไรสามารถโดนแบล็กเมลได้
อ่า
ใช่นะฮะนั่นก็คือเรียกว่าเป็นภัยที่เราสามารถเตือนได้จากปากของเราเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
จากความคิดของเรา
ครับ
ครับ
แต่มันจะมีภัยมืดอีกแบบหนึ่ง
ครับ
คือลักษณะเหมือนกับพี่คะขอเบอร์น้องครับขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
ครับ
อ่า
ไม่ได้ค่ะหนูไม่ให้เขาก็โดดปั้มเลย
อ๋อ
โดดกอดอย่างนี้เลย
ครับครับ
ครับ
ภัยมืดแบบข่มขืนถึงตัวเลยอย่างเงี้ยทำยังไง
ขั้นแรกเลยนะฮะอย่างแรกเลยอย่างที่จิ๊บบอกเลยคือคุณต้องระวังก่อนอย่างแรกอย่าไปอยู่ในสถานที่ที่
ระวังก่อน ใช่
เปลี่ยวๆ
เกิดอย่างนั้นได้ยังไง
อืม
นะฮะ
อย่าแต่งตัวโป๊ะ
อย่าแต่งตัวโป๊แล้วก็ถ้ารู้ว่าวันนี้เราต้องไปทำงานเลยที่มันมีที่เปลี่ยวเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนมีฝูงไปด้วยนะฮะ
เดี๋ยวโป๊ะ ฮะ ฮะ อีกจุดหนึ่งคือสำคัญมากนะ
หรือโทรมาเรียกพวกเราสามคนไปดูแลก็ได้
ไปดูแล
ยินดีครับยินดีครับ <laughs> หรือว่าอีกจุดหนึ่งคืออย่าเมาเกินไป
อย่าเมาเกินไป
ผู้หญิงบางทีพอไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยมีความสนุกสนานกับเพื่อนฝูงมาเยอะแยะโอ้โหวันนี้เต็มที่ปล่อยตัวเลยแล้วผู้หญิงเมาจริงๆน่าเกลียดน่าเกลียดนะ
ทิ้งตัว ทิ้งตัว ไม่ มันดูไม่สวย
ไม่สวยอย่า
ไม่ดีใช่ไหมฮะ
ดูไม่สวยต้อง
ไปเมาเลย
หรือทำเป็นยอมแบบทำเป็นยอม
ลงโทษ
มันก็เข้าเรื่อง
หน่อยแล้ว พอหันกลับมาปุ๊บเนี่ย
นะ
กัดลิ้นเลยอย่างนี้ได้ไหม
กัดลิ้นก็ได้ตานี่ก็
ตาก็ได้ดี
ตาก็
ตา
ตาก็ได้
ดีดตาก็ได้เดี๋ยวจิ้มเข้าไปอะไรเงี้ย
ดีดตาเอานิ้วจิ้มตานะฮะอาจจะต้องอ่อนผ่อนตาไปก่อนแล้วก็ปึ๊กเข้าไป
กัดลิ้นเลยไม่โดนกัดลิ้นนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
กัดลิ้นเลยนะ
คือนี่ กัดลิ้นเลยปุ๊บกัดปุ๊บขาดลิ้นดิ้นดิ้น
ระวังนะกัดลิ้นระวังพี่หนุ่ม
โอ้
เลย
โห
ก็โหดร้ายเกินไป
เอางี้ดีกว่าคือเราก็แค่พูดนะคุณผู้ชมนะคือ
ครับ
ครับ
เราไม่ใช่กูรูเราไม่ใช่ผู้รู้
ใช
อัน่นี้ผม
จริง
ไอ้ตรงนี้มัน
คงไม่ใช่ศิลปะการป้องกันตัวคงไม่ค่อยถนัดนะฮะไม่ใช่ทางฮะ
ๆไม่ใช่ทางเขา เอางี้เรามีกูรูนะมีผู้รู้
ไม่ใช่
อ๋อมีด้วยเหรอฮะ
มีมาให้ชมด้วยนะครับว่าถ้าเกิดมีภัยใกล้ตัวแบบนี้มาถึงเนี่ยจะทำยังไงเดี๋ยวไปชมครับ
ครับ ครับ